นี่อยู่เรื่องคุ้งแผงอ่ะ
ส่งมุกนางไปต่างท่องเรื่อง
นั่งเห็นบ่
วันมีนางแล้วว่าขุงแผง
คุ้งแผง
เรื่องนี้ซิกบังสากหาบังเลือ
มีเมีย
ปล่อยอีวังทองเมียรักของเราเนี่ยแอบไปมีสู่
อีบางท่องมีสู่
ที่ไหนอ๋อ ที่ไหนไรอีวังทองมึงมาแอบขกสู้สู้ซ้ายก็มาขกสั่งอยู่นี่ ฮยา มังเก็ตองปากไฟใหม่มังเก็ตใจปากผ้าปากอีวังทอง ฮยา
เดี๋ยว
โอ้ ได้เดียว วันที่16เนี่ย ห้องต้องกูเสียแล้วลอง ทันเบอร์กูเสียอมขี้มึงพุกใส่หน้ากูลง
เป็นหยังคือสิเป็นเสีย
ไล่ตุลี
ฮะ
ไล่ตุลี
ไรตัวไหล
สูง มองปิงกิ่ง
มันมาเป็นสูง
ไม่ยังอ่ะ
ใครพโลกู
เป็นอะไร อีบันทอง
โปเย่โปโลเย่
หัวเจ้ามีอยู่เลย
ฟังกูก่อนไอ้แม่เย็ด กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย จะมามันท่วงมันแตกแมงอย่างนี้ดิ
เอา เราคือขุนแผน
กูเป็นเจ้าภาพ กูแจกเขาหาวงศาคณะญาติกู จ้างหมอลำมาแจกเขาหางิว
เอาเราอยู่นี่เจ้าบอมแมงฟังทองสิ
เจ้าภาพ
โอ้ยา
โอริริซีสัว
ว่าอะไรซีซัว
สัวเฉาโฉเฉาโฉ
ขอโทษ โอ้เจ้าภาพแท้ไหมบ้านเนี่ย
อาลาเตะเอียกจากมาม่า
โอ้ ขอบคุณมาก
ไปซื้อแป๊บซักชุกมึงอ่ะ มันกุยบักผี
เจ้าภาพที่ดีครับ
เจ้าภาพแล้วเนาะ
อุ้ยนาเจ้าภาพเนี่ย โอ้ยหน้ากากเขาขายน้ำงานอยู่งานกษัตริย์กับงามกว่าเด้อ อุ้ยเบิ่งจังปิ่งไก่เขาขาย
โอ้ชัดเจน
มันไม่หยังเลยลูกพี่
ไว้
คนจิ๊กจิ๊กจอกหลอกที่เรียน รับเรื่องนี้มันบ่เนี่ยเห็นดีด้วยไปบอกว่ารับพอแตกรับเรื่องนี้
เอาดีวะ
เอาเรื่องนี้เลย
เฮ้ย
เอาปริมาตรนี่ละ
นั่น
มันบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง
ปักโซ่ มันหาหมึกมากหมึกเวนนึกมันไปไหนมันจะ
จะแดกไหมข้าว หาเหมือกบ้านเหมือกแรง จะแดก
ยา อันสูมาแต่ใส่อีกเลยดิ
เอาง่ายจริง
ยิ้วพ่ออีกเล่นเลี้ยงย่ายกิน
มึงซื้อว่าจังได
โอ้
เดี๋ยวครับ
เชียวก้อง
เดี๋ยวครับ
ยากินดิ
โอ้ย มาพอแต่น้าบอดแต่ที่แตกซะ
โอ้ยเนาะ สูบเอากระยาจะได้เลยเจ้าภาพมวย
เนี่ย
เอาสูบเอากันจะได้เลย
รอเดี๋ยว
โอ้ยเนาะ ไปไปไปอาจารย์สั่นรับเรื่องนี้ละกันนะขอตัวขอไปเด้อล่ะเด้อ
อุ้ยจะไหนจะมาบืดตับมืดตุ๊บเลยมัน อ้าวกูได้มนต์พระมาอีกบาทเนี่ย
เรวดเอาจนง่าย กายจากการาม ตามหานางคนลำเสือลาวดีน้อย ใจพี่ยังแก่น้อยน้ำนางทุกเศร้าคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบ่บรรลุใดเพราะใจอายห่วงแต่นาง โอ้ย
สะโอดสะโอยเฮี้ยงไรให้อยู่ไกลโรงพยาบาล
อิลีวดา มึงเป็นคนสองร่างสองปอมเป็นคนหลายจิตหลายใจสองจิตสองใจ นี่เรื่องว่าคือวัฒนะที่แม่มึงชอบทำชอบมา
เดี๋ยว มาหาพาจะมันเหี่ยวเถอะ อีอย่างอีก
เอามึงจะทำเสยไหมอีนะว่าดีเห็นกูมามึงเสยตุย
มาอีกแล้วล่ามาดีออกมาสี่คนล่ำสี่เรียงเอาโลด อันนี้ว่าเป็นล่ามาดี
กูเลวัดไหม
บอกฟังเขาอีกอันเจ้ามันบทเรียกอันมันบ่คือหรอก ต้องเล่นเรื่องอื่น
เรื่องไหน
ไส้อยู่
แม่มึงตีกูบ่เล่นดอกไส้อีก
มันเป็นอย่าง
การนำมาพระไตรปิฎก
อุ้ยคิวแม่ ป๊าดคิวจะได้มันคือไม่กางเขนพระเซยู่จะได้
เออไม่การแค้นละเอาไปฟัง ผมแม่มึง
บ่บอกกันติ
บอกอ่ะ
คุ้มอยู่ว่าหนึ่งเขาไปบ่แห้งออกมาทางพี่ยังมาพ่อเลี้ยงไม่อีกเลยดิ
เอาเมื่อวานนี่หัวหน้าว่ามืออื่นรับเลี้ยงร่างก็ดีเลยว่าตาเด้อ
โอ้ยอย่ามาเจ้าเรื่องเป็นเลวตา อุ้ยไปอย่างนี้แต่มันอย่างยักษ์ครับ
ถอดหน้ากากออก สรุปแล้วว่าแมนครับของแท้
ว่าแม่นหรอกแม่นนา
รับเรื่องไหนก่อน
ลาวดีเลยว่า
เรื่องนี้ดีเลยนะ
โอ้ยเรียกผสมผสมโพดเรื่องนี้ท่านชาดก
ขันจังสันเอาเรื่องนี้พอเดี๋ยวคอยไปบอกเขารับเรื่องนี้
ป๊าดคน มื้อนี้คนหมื่นอัพค่ะ
รับเรื่องนี้ละ
ไม่แผลเจ็บใจปานฟ้าผ่า บอกนี่มันตายแล้ว อีมันท้องสัวสามึงเลยจะต้องตาย อีวันทอง โถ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  ความสัวความอัปปีความกะลีบ้านกะลีเมืองของมึง แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่เลือก มื้อนี้ กูสิตัดคอมึงเสียประจาน เพื่อบ่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่สามัญชนคนธรรมดา
เศร้านะ โอ้ย บักหมอลำอ่อแตกเอ้ย เห็นแต่อยากฆ่าเขา หันหลังมา เอานี่
ดี
ฆ่ามันนี่
บัดนี้ล่ะกูสิตัดคอมึง มึงตาย
โอ้ย บักขี้กระเดียดดินเอ้ย เออ
มึงสิไปไส อย่าไปบ่เกิด
มึงสิไปไส
อย่า มึงแอบมีชู้มันบอก มึงแอบมีชู้กับพระมันบอก
ว่าแล้วว่า
พระหน้าตาดีๆ กูบ่ว่าหยัง มึงเสือกเอาพระหน้าตาคือลิงนะ
โอ้ย บักผีกองกอย มึงว่าไปทางนะบักผีกองกอย
อันน่ะ แอบเขียนนิ้วไว้แม่นบ่
ไม่ใช่
เอานิ้วมา มันชี้หน้าด่ากูอยู่ เอานิ้วมา
เอามันเลย เอามันเลย
นิ้วแม่งติดอยู่นี่ มันบ่เป็นนิ้ว เดี๋ยวเห็นยังก่อน
บ่ต้อง เอานิ้วมาเลย เอานิ้วมา
หยุด ถอยไป
บ่ได้
นี่มันของเมียของ
นิ้วข้าพเจ้า
มึงถอยไป
บ่ได้
ถอยไป เอามานี่